สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่ชื่นชอบตัวเลขของแอดหนุ่ย วันนี้พามาพบกับ ประชานิยมนะเลขประชานิยมสิบเจ็ดมกรา ให้มาที่แปดเก้าศูนย์และห้านะครับ เด่นมากๆนะครับแปดเก้าศูนย์และห้างวดนี้ นี่คือเลขตารางที่ไม่ค่อยจะผิดนะ งวดที่ผ่านมาให้เลขคี่ไปที่ สามเจ็ดเก้าเข้าเก้านะตัวสองเข้าสามเจ็ดเก้านะ งวดนี้เลขสเตตบนนะแปดเก้าศูนย์นะอย่าทิ้งนะ เอฟ ซี นะ งวดนี้เข้าเก้าศูนย์นะครับงวดนี้มีอีกนะครับมีอีกแน่ๆอย่าทิ้ง เลขบกท่านนะอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูที่ มันบางที่จนดูไม่ทำไม่ได้เลยอาจารย์ชัยแน่นอนดูสี่ตัวนี้นะบนอยู่ที่ห้ากับเจ็ดล่างอยู่ที่หนึ่งกับสาม เน้นบนหนึ่งนะ เน้นล่างห้ากับเจ็ดนะครับผมชอบไปอย่างนั้นนะ ชอบก็ตามนะชอบก็จัดขัดก็เดินต่อนะครับมีให้ชมมากมาย อันนี้อาจารย์ทิพย์อุบลนะเน้น หนึ่ง หกและเจ็ดผมชอบไปทางหนึ่งและหก ถ้าหกมาจะอยู่อย่างนี้นะ เอามาทางเจ้าของเล่มหน่อยคือประชานิยม ประชานิยมไม่ให้เลขคู่นะครับงวดนี้ถ้าเลขคู่มาผมให้มองไปที่หกกับแปดนะครับหกกับแปดใช้เหมือนเดิม หกมาอยู่ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกแปดและหกเก้านะครับ ถ้าแปดมาก็คงเหมือนกันนะครับมองไปอย่างนั้น งวดที่ผ่านมาเข้านะครับตรงอาจารย์ ประชานิยมนะครับ ของเลขอาจารย์ประชานิยม งวดที่ผ่านมานะครับเข้าห้าหนึ่งนะตรงนี้นะห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ห้าเก้า นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ประชันกันนะครับเข้านะครับ ไปดูอีกนะครับ ศิลามณีสองกับหกนะครับงวดนี้ ดูให้ดูทุกหน้านะ เลขพยากรณ์ นะครับบนและล่างหนึ่งเด่นห้าล่างนะครับ มาดูตัวที่อยากให้ดูนะครับอยู่ตรงนี้นะ <coughs> ศิษย์เอก ขุนอินสองสามสี่ชอบไปทางแปดกับเก้านะครับ เชื่อว่างวดนี้น่าจะมีงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งทันไหมเนี่ย